ครับสวัสดีครับผอ.โรงเรียนนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับท่านอยู่ที่ไหนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางอินทิราเทพารักษ์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิตค่ะ
ครับ ทำไมท่าน รับโครงการตรวจสุขภาพเชิงรุกของสปสช.ครับ
คือจริงๆแล้วการตรวจสุขภาพของสปสช.เนี่ย เป็นโครงการที่ดีมากๆแล้วก็สำคัญต่อบุคคลทุกกลุ่มทุกกลุ่มทุกไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่แล้วที่สำคัญสุดก็คือผู้ปกครองหรือประชาชนไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ครับและประโยชน์ที่ได้รับนะครับมองเห็นประโยชน์อะไรบ้างครับ
ประโยชน์ที่ได้รับก็คือบุคลากรทุกคนได้ตรวจสุขภาพได้รู้ตัวเองก่อนแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับอย่างเช่นอย่างที่โรงเรียนอย่างเช่นเป็นบุคลากรคุณครูเขาก็จะได้มีกำลังที่ในการสอนได้เต็มที่ในเมื่อสุขภาพเขาแข็งแรงเช่นเดียวกันแม่ครัวเขาก็สามารถทำอาหารให้เด็กอย่างสะอาดแล้วก็ปลอดภัยสำหรับตัวเด็กๆสำหรับบุคลากรคนขับรถตู้หรือบุคลากรด้านอื่นๆเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเองหนึ่งข้อที่สองก็คือเป็นตัวประโยชน์ต่อโรงเรียนแล้วก็เด็กๆทุกคนที่เขาสามารถปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจด้วยเพราะสุขภาพเขาแข็งแรงค่ะ
ครับก็ ที่มาสังเกตการณ์ก็จะมีชาวบ้านด้วยผู้ปกครอง ครับผมก็วิธีการนะครับประชาสัมพันธ์อย่างไรครับ
วิธีการประชาสัมพันธ์ครั้งแรกก็คือผอ.และคณะผู้บริหารจะมาประชุมกันก่อนจะร่วมสัมมนาแล้วก็ PLC กันก่อนว่าเรามีโครงการนี้ขึ้นมาเราจะกระจายข่าวได้อย่างไรพอได้เสร็จก็จะให้หัวหน้าแต่ละคนไปคุยหรือไป ประชุมกับกลุ่มของเขาเช่นรถตู้นักเรียนคุณครูแม่บ้านแม่ครัวแล้วก็ผู้ประกอบการทั้งหลาย พอได้เสร็จครั้นี้เราก็จะมีทำจดหมายให้กับเด็กๆเพื่อให้ท่านผู้ปกครองทราบเป็นขั้นที่สองเมื่อท่านผู้ปกครองทราบเราก็จะลงในกลุ่ม ไลน์ผู้ปกครองและผู้ปกครองก็จะโทรคุยกับครูประจำชั้นได้คือครูประจำชั้นสามารถตอบผู้ปกครองได้ว่าโครงการนี้ให้อะไรบ้างตรวจอะไรบ้างทำอะไรบ้างแล้วเป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดคือต่อประชาชนทุกคนค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ ใช้เวลาประชาสัมพันธ์นานไหมครับจาก จุดเริ่มต้นที่ได้รับโครงการนี้ครับ
ไม่นานค่ะเต็มที่ก็ประมาณ3 วันถึง5 วันค่ะ3 วันถึง5 วันในวันแรกก็คือคณะกรรมการประชุมกันก่อนพอครั้งที่สองก็คือหัวหน้าแต่ละกลุ่มก็ไปประชุมต่อในเครือข่ายของเขาสุดท้ายมาก็คือผอ.จะประชุมครูค่ะ
ขอบคุณมากครับที่เห็นนะครับวันนี้เข้ามาสำรวจแล้ว ทางโรงเรียนนะครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพดีมากๆเลือกสถานที่อย่างไรครับ
สถานที่ในการตรวจสุขภาพก็คือหนึ่งจะเป็นสัดส่วนให้กับคณะแพทย์แล้วก็ผู้ที่มาตรวจข้อที่สองคือเป็นสถานที่โล่งโปร่งไม่อับไม่คือสามารถเข้าถึงได้ข้อที่สามก็คือเป็นจุดที่ ที่ทั้งคณะแพทย์และครูบุคลากรทุกคนสามารถ สะดวกในการเข้าไปอะค่ะแม้กระทั่งประชาชนก็สามารถเข้าไปได้คืออยู่ที่เราได้ต้อนรับเขาแล้วก็ประชาสัมพันธ์ชี้แนะก็เป็นตอนๆที่ว่าส่วนไหนที่เขา ไปตรวจอะไรบ้างค่ะเหมือนประชาสัมพันธ์บอกเขาอีกทีนึงค่ะ
ครับผมเห็นก็คือเป็นห้องแอร์เนาะที่เลือกว่าเลือกห้องแอร์ไม่เป็นเป็นสถานที่ outdoor มีความคิดแยกแยะยังไงครับ คิดแยกแยะว่าทำตรงนี้ต้องเป็นห้องแอร์ตรงนี้เป็น outdoor อย่างเงี้ยครับ
คือที่จุดข้างในนั้นเป็นการที่ส่วนใหญ่จะเป็นเจาะเลือด นะคะเป็นเจาะเลือดแล้วก็ด้วยความที่เด็ก
อืม
สมาธิแล้วก็เหมือนกับ ความกลัวของเด็กเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วถ้ายิ่งร้อนยิ่งอะไรถ้าอยู่ในนั้นอ่ะมันน่าจะดีกว่าค่ะแล้วก็สำหรับข้างนอกก็คือมันสะดวกที่อย่างเช่น เรื่องแว่นตาอะไรพวกนี้แล้วจะไม่แออัดกันมากอะค่ะ
อืมโอเคโอ้โหนี่
ค่ะ
อาจารย์เนี่ยไม่ได้ใช้แค่ประสบการณ์มาบริหารยังใช้จิตวิทยาในการดูแลทุกคนด้วยอันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับก็ฝากถึงครับโครงการนี้นะครับไปกับสถานที่ต่างๆครับจากอาจารย์ครับมีอะไรแนะนำครับเชิญครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะที่เป็นช่วยประชาชนด้วยและอย่างที่สำคัญสุดก็คือเพื่อสุขภาพของประชาชนทุกคนโดยที่ไม่ต้องไปกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่ช่วยประชาชนทุกคนที่เข้าไม่ถึงแล้วก็ช่วยเด็กทุกคนช่วยบุคลากรทุกคนเป็นเบสิกพื้นฐานที่ช่วยในการตรวจสุขภาพอะค่ะ
อืมโอเคขอบคุณมากครับอาจารย์นะครับขอบคุณ